ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองทดสอบแสงของเจ้ารุ่น ยี่ห้อ Mateminco นะครับ รุ่น MT-Y1 นะครับ ตัวนี้นะครับ <laughs> ลูกค้าก็บอกว่าแสงเดิมไม่ค่อยจะถูกใจนะครับ ไม่ได้เป็นแสงเหลือง แสงไม่ออกเหลืองเลยนะครับ แต่ ก็อยากจะเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับ อยากเปลี่ยนหลอดใหม่เพื่อให้ ลำแสงนั้นใหญ่กว่าเดิมด้วย บางทีมันพุ่งอย่างเดียว แล้วเป็นลำเล็กเกินไปลูกค้าเขาก็ <laughs> อาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเนี้ย ดูจากขนาดหัวโคมเนี่ยเห็นไหม มันลึก นะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ใหญ่กว่าตัวพวก Convoy C8 หน่อยนะครับ แล้วก็ความลึกของโคมเนี่ย ทำให้อัตราการรีดแสงเนี่ยมีสูง โคมยิ่งลึกนะครับ เวลาแสงไฟฉายเนี่ยที่มันออกไปเนี่ยมันก็จะพุ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับ โคมยิ่งใหญ่ยิ่งลึกนะครับ เวลามันตัวไฟฉายเนี่ยมันรีดแสงนะครับ มันจะทำแสงออกมาได้ดีมากนะครับ ลึกและใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเปลี่ยนเป็นหลอดใหม่นะครับ เป็นXHP 50.2 D Dome นะครับ D Dome หลอดโดยการปาดนะ ยังไม่ใช่หลอดXHP 50.3 ที่ D Dome มาจากโรงงานนะครับ ถ้าพวก 50.3 นั้นจะเป็น D Dome มาจากโรงงานเลยนะครับ พอดี อันนี้ก็คือลูกค้าไม่ได้รอนะครับ ก็สั่ง D Dome ได้เลยนะครับ ก็ระยะทำการของแสงนะครับ จากที่ทดสอบไว้ เมื่อสักครู่นะครับ 400 เมตรแบบเหลือๆเลยนะ 400 เมตรแบบเหลือๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบแสงกันนะครับอ๋อลืมบอกไว้ว่าค่าความสว่างของตัวนี้นะครับ ของเดิม ลูเมนไม่ทราบ <laughs> นะ เพราะว่าผมไม่ได้ดูสเปคของตัวไฟฉายนะครับ แต่ของใหม่ที่ทำแล้ว 3,500 ลูเมนนะครับ 3,500 ลูเมนนะ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบแสงกัน นะ นี่นะครับ Mateminco MT-Y1 นะครับ ตัวนี้ผมชอบ ตรงที่ว่า มันพุ่งดีนะครับ แล้วก็ไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่จนเกินไป นะครับทดสอบแสง ตัวนี้เป็นปรับโหมดแบบ dimmer แล้วก็ปรับเป็นขั้น step ได้ด้วยนะครับ แต่ผมหาโหมด strobe ไม่เจอหรือไม่มีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบนี่ ลำแสงก็มาจุดสปอตก็มาอย่างเข้มๆอยู่พอสมควร นะครับ อันนี้ก็ พอจะได้เห็นลำแสงนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องไฟไปที่เสาไฟประภาคารฝั่งนู้นนะครับ หน้าบ้านผมตรงนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะส่องข้ามแม่น้ำกัน ถ้าส่องไปเนี่ย400 เมตรนะครับ เสาไฟประภาคารจะอยู่แนว หลังตึกนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ไฟประภาคารมันเสียหรือไงก็ไม่รู้ ผมไม่เห็นไฟมาเป็นเดือนแล้ว น่าจะไฟเสียนะครับ โอเค เดี๋ยวลองทดสอบกันนะ นี่นะครับ อันนี้เปิดเทอร์โบ double click นี่นะครับ เห็นเสาไฟประภาคารไหม แนวหลังตึกสุดเลย นะครับ ก็ไม่อยากส่องเข้าบ้านคนนะครับ มันสว่างเดี๋ยว <laughs> จะทะเลาะกันเปล่าๆนะ นี่ นะครับ ลำแสงก็จะใหญ่ขึ้นกว่าของเดิม ของเดิมเป็นหลอดSST 40 นะครับ ลำแสงมันจะพุ่งอยู่แล้วด้วยสเปคของหลอดนะครับ เดี๋ยวผมลอง ตึก 600 เมตรดีกว่า ไม่รู้ว่าลูกค้าจะเห็นไหม เห็น แสงที่เป็นแบบส้มๆไหมครับ หลังตึก เดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ ตรงนี้นะ มันจะมีแสงส้มๆ600 เมตรหรือ700 เมตรตรงนี้แหละ ผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมซูมไปถ่ายไว้แล้วกันซูม ตัวกล้องไว้แล้วกันนะครับ ว่าจะเห็นไหม นะครับ เดี๋ยวขอจับไฟฉายดีๆก่อน กลัวตก นะครับ นี่นะ โอ้เห็นตึกด้วย 600-700 เมตรนะครับ ตรงนี้ ระยะสะท้อนนะครับ เห็นไหม เข้าตึกนะ นี่ <laughs> ระยะ 600-700 เมตรเลยนะครับ ตึกตรงนี้นะ ก็ไม่อยากส่องนานนะครับ ต้องขออภัย อาจจะรีวิวแบบ รวดเร็วนะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเขาจะด่าพ่อแม่ผมเอานะครับ ก็นี่นะ ผมถ่ายด้วยมือถือนะครับ แล้วก็อีกมือถือไว้ฉาย เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว ก็ตัวนี้ก็เตรียมส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจไหมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ